Oh, da di do day. Do da di do day day day. Do da do do. Oh, oh, oh,
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิมานิยศค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุมิตาวิลาพันธ์ค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่ อุทยานเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกจังหวัดนนทบุรีค่ะ
สวยงาม อย่างบนสวรรค์เปิด
ระบบนิเวศ มีความสัมพันธ์สองลักษณะคือ หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันในบริเวณแหล่งที่อยู่นั้น เรียกว่า ความสัมพันธ์ทางชีวภาพ สอง ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสภาพแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต ในบริเวณแหล่งที่อยู่นั้น เรียกว่า ความสัมพันธ์ทางกายภาพ
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะมาสำรวจระบบนิเวศในอุทยานนี้นะคะ
เชิญชมค่ะ
ก็พอ โอ้โอ้
ระบบนิเวศหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งใดแหล่งหนึ่ง
ระบบนิเวศแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ระบบนิเวศที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและ สอง ระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
และยังแบ่งใน ห้า ประเภทใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง น้ำจืด สอง ทะเล สาม ป่าชายเลน สี่ ป่าไม้ และ ห้า แบบชุมชนเมืองค่ะ
และที่นี่ยังจัดเป็นระบบนิเวศประเภทที่มนุษย์สร้างขึ้น และยังเป็นชุมชนเมืองอีกด้วยค่ะ
และที่นี่ยังเป็น ระบบนิเวศแบบชุมชนเมือง ที่เราแน่ใจว่าที่นี่เป็นระบบนิเวศ เพราะว่าที่นี่มีทั้งสายใยอาหาร แล้วก็ห่วงโซ่อาหารค่ะ
มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ
ซึ่งที่นี่มีผู้ผลิตส่วนใหญ่เป็นพืชชนิดต่างๆ และมีผู้ผู้บริโภคส่วนใหญ่ เป็นผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ และมีผู้ย่อยสลายอินทรีย์อยู่ในน้ำและอากาศค่ะ
อายอาย
หนึ่ง ผู้ผลิต สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ตามธรรมชาติ สอง ผู้บริโภค เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ สาม ผู้สลายอินทรีย์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ
และพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ yeah, yeah, yeah. หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ yeah, yeah, yeah.